ทำอะไรคะ สนุกไหมคะ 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 เฟอทางนี้เลิก ทำอะไร ฮะ เฟอคะ สนุกจังเลย เฟอสนุกจังเลย ชอบเหรอ ชอบ ชอบจังเลยค่ะ เออดูทำหน้า ดูทำหน้า ชอบจังเลยค่ะ เฟอยิ้มหวานใหม่ ยิ้มหวานใหม่ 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 อาจารย์เอ๋ เฟอจ๋า เฟอจ๋า